สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะในอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะในช่วงกินอาหารเย็นค่ะพี่น้อง no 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 กระถิน ในช่วงกินอาหารเย็นค่ะพี่น้องอาหารเย็นมื้อนี้พี่นี่ขอเป็นผลไม้เนาะค่ะเนาะ No พี่นี่ขอเป็นผลไม้ค่ะเพราะมาเมื่อวานนี่ เมื่อวานกินอันตำดองแดงโอ้ยปวดเจ็บเจ็บเจ็บท้องเกือบบ่ยั่ง ค่ะ ผลไม้ของพี่นี่ก็สิมีป้ม ป้มคือแอปเปิล แอปเปิลกาล่าเนาะค่ะเนาะ กับบัวหิมะ อืม พาข้าวหน่อยจ้ะพี่น้องคะ มีแต่แนวแซ่บๆนี่ออกกำลังกายแล้วค่ะเมื่อกี้นี่สองชั่วโมงเต็มเปี้ยเลย ไม่มีอะไรขาด จ้า พี่นี่สิมาแชร์ประสบการณ์ คนต่างชาติ คนไทยเฮานี่ ไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไปอยู่ยุโรปจังซี่แหมจ้ะ หางานทำได้ง่ายบ่ซั่นเพิ่นว่าเพิ่นถามเนาะ หางานทำได้ง่ายบ่ว่าซั่น เจ้าสามารถเว้าได้เจ้าก็สามารถทำงานได้ ขอแต่ว่าเจ้าเว้ารู้เรื่อง ก็ทำงานได้ค่ะพี่น้อง พี่นี่ สำหรับพี่นี่หางานง่ายค่ะพี่น้องค่ะ หม่องแรกคือขายขนมปังเป็นเป็นเป็น คนขายขนมปังไหมคะที่อยู่ในในร้านขายขนมปัง ที่ไปสมัครเนาะค่ะเนาะ เขาก็รับทันทีเลยค่ะ แล้วก็ พี่นี่ต้องใช้ความสามารถของเจ้าของคือว่าจำ จำชื่อ เค้กชื่อขนมปัง ชื่ออั่นของใน ในร้านขายขนมปังเนาะค่ะต้องจำได้แล้วก็เขียนได้พร้อมค่ะพี่น้องเขียนว่าอั่นขนมอันนี้ชื่อว่าจั่งใดขนมปังอันนี้ชื่อว่าจั่งใดเวลาเขาเขาโทรมาค่ะพี่น้องเวลาฝรั่งโทรมาว่าฉันอยากอยากจะได้เค้กวันเกิดอย่างเงี้ยอายุเท่านั้นเท่านี้น่ะ ค่ะ กะ กะยากอยู่จ้ะแต่ว่าพี่นี่มีความพยายามสูง วันนี้พี่นี่ก็บ่ได้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำประมาณนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จังซี้จ้ะในร้านนี่เพราะว่ามีคนอื่นเป็นกะเป็นกะเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งก็หาเรื่องกันเป็นอยู่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง ในร้านขนมปังนี่ล่ะจ้ะ พี่นี่ทำงาน เจ้าของร้านขนมปังเขามีเขาบ่มีเวลาทำความสะอาดบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มันเขาเลยอั่นเสนอให้พี่นี่ไปทำความสะอาดบ้านของเขา พี่นี่ก็รับ หกหกพี่น้องฝรั่งบ้านฝรั่งอิหยังมาหกกระดอกกระเดี่ย หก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 หลายพี่นี่ก็ทำอยู่ประมาณจักเดือนมันสองสามเดือนบ่จ้ะ กับควบคู่กับการอันขายขนมแหมค่ะขายขนมปังขายเค้กขายหยังนี่ล่ะ อ่า บัดที่นี่พี่นี่ก็เลยเมื่อยเบื่อ เบื่อในการที่ว่ามันรกเกินไปแหมจ้ะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วนี่มื้อสองมื้อเฮาไปปานบ่เฮ็ดจักเทื่อ เทิงรีดผ้า ล้างห้องน้ำล้างถ้วย อ่า ถูถูบ้านหยังประมาณซี้ ก็ได้เงินดีอยู่จ้ะได้เงินดีอยู่ อ่าสำหรับเอามาเอามาแลกเป็นเงินไทยได้เงินดีอยู่จ้ะ บัดนี้พี่นี่ก็เลยเมื่อยพี่นี่ก็เลยเซาขอเซานำเจ้าของร้านแหมจ้ะ เจ้าของร้านเพิ่นเครียดว่าพี่นี่เซาทำความสะอาดบ้านให้เลาเจ้าของร้านขนมปังแหมจ้ะ หาเรื่องให้พี่นี่ว่าพี่นี่เอาเงินอยู่ในไอ้เกตในเกะ เกะขายของแหมสองร้อยฟรังหกพันบาทพี่น้องค่ะหกพันห้า หกพันหกนี่ล่ะ ป๊าด พี่นี่ก็เลยได้ออกจากเทิงร้านขนมปังเทิงร้านอันเทิงอันทำความสะอาดพี่นี่ตกงาน ตกงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ตกงานปุ๊บพี่นี่ก็ เข้าไปกรมแรงงานเลยค่ะถ้าพี่นี่ตกงานพี่นี่เข้าไปกรมแรงงานเลย เข้าไปกรมแรงงานเขาก็บอกว่า เธอสามารถมีเงินเดือนใช้สองปีในระหว่างที่เธอหางานทำว่าซั่นพี่น้องเงินเดือนเท่าใดเท่าใด เฮาก็ได้เงินจากกรมแรงงานนั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสุดเดือนสุดท้ายค่ะพี่น้องสองปีสองปีค่ะพี่นี่ได้สองปี อือได้สองปีก็หลายอยู่เด้จ้ะ สำหรับสำหรับเงินว่างงานเงินนั่น chômage เนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าเงิน chômage เงินนั่นคนตกงานแหมค่ะ พี่นี่ได้ก็ประมาณนั่น สองพันห้าประมาณสิ สองพันห้าสวิตจ้ะพี่น้องค่ะได้หลายอยู่เด้ สองพันห้าสวิต ถ้าเธอว่างงานปุ๊บเขาไปกรมแรงงานปุ๊บเขาสิเฮ็ดใบออกมาให้เป็นฉบับเป็นเดือนละฉบับค่ะพี่น้อง เดือนละฉบับเพิ่นให้มาให้พี่นี่มา แล้วบัดที่นี่พี่นี่ก็ไปหาหางานทำกับใบนี่แหละจ้ะ ไปหางานทำในร้านอาหาร หางานทำในบ้านคนก็สร้างหยังก็สร้างขอแต่ว่าเฮาหา บัดนี้ เจ้าของร้านเพิ่นก็สิอั่นคันเขามีอันนั้นสแตมป์เขาก็สแตมป์ให้เฮาประมาณห้าดวง เวลาอั่น ผู้ใดบ่มีแนวสแตมป์เขาก็เซ็นชื่อเจ้าของร้านแหมค่ะเฮาไปหาร้านใดเขาก็เซ็นชื่อให้ในใบที่กรมแรงงานให้มาได้ห้า ได้ห้าอัน หาสแตมป์หรือหาลายเซ็นของเจ้าของร้านเฮาก็ได้เงินเดือนค่ะเดือนละเหมือนเดิม สองพันห้าร้อย ของสวิตเซอร์แลนด์จ้ะพี่นี่ก็หาหาหาไปหามาพี่นี่ก็เลยไปเจอร้านอาหาร พี่นี่ก็เลยไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งเขาเขารับสมัครคนซอยกุ๊กแม่จ้ะพี่นี่ไปสมัคร ก็ได้ พี่นี่ไป ไปสมัครเอ่อ แล้วเขาก็รับเลยรับเลยคือฝึกงานไปเลย จ้ะพี่นี่หางานง่ายเพราะว่าพี่นี่เป็นคนนั่นขยัน พี่นี่เป็นคนขยันอีหลีจ้ะ หางานง่ายแต่ว่าคนอื่นหาบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าคนอื่นนี่เขาสิทำงานช้า เขาสิบ่กระตือรือร้นอิหยังประมาณสิพี่นี่นี่โอ๊ยไปก่อนเวลาตลอด พี่นี่ก็เลย มีปัญหากับเจ้าของร้านคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เจ้าของร้านว่ากระเป๋าเงินหายอีกแล้วเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดตกอยู่ข้างอันอยู่ข้างอันที่ว่าขับรถแหมเมียเพิ่นขับรถ กระเป๋าเพิ่นตกอยู่ข้างๆเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็ไปเพิ่นก็ไปโวยวายในร้านอาหารวะเมียเจ้าของร้าน ไปโวยวายในร้านอาหารว่าสิหาตำรวจมาสิเอาตำรวจมามาตรวจลายมือว่าซ่านพี่น้องค่ะ อีบัดนี้อีก สองสามมื้อเพิ่นก็เว้าใส่พี่นี่เพราะว่าพี่นี่เข้าไปใหม่เนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็ไปอยู่ใหม่ๆก็อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนี่ละ บ่แม่นดอกหลายเดือนแล้วล่ะจ้าพี่น้อง บัดที่นี่เพิ่นเลยหาเงินเพิ่นเลยหากระเป๋าเพิ่นเห็น เพิ่นแล้วเงินมาปลอบใจคนละห้าสิบฟรัง ห้าสิบฟรังพันห้าจ้ะพี่น้อง บัดนี้พี่นี่แล้วบ่อยากอยู่ เจ้าของร้านหากบ่หากบ่เว้าคือเมียเจ้าของร้านเด้เจ้าของร้านเพิ่นนั่นอยากให้พี่นี่อยู่เพราะพี่นี่ทำงานเก่ง ทำงานล้างถ้วยทำงานซอยกุ๊กหยังประมาณสิถู สิถูห้องครัวห้องหยังนำนั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดทุกอย่าง เออพี่นี่เลยออกจากหม้องนี้บัดพี่นี่เลยไปสมัครอันไปหาร้านไทยที่เคยทำ ก็เลยได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานนำร้านไทยอีก พี่นี่หางานง่ายค่ะเพิ่น ถ้าสมมุติว่าพี่นี่ไปสวิตพี่นี่อาจสิมีงานทำ ถ้าเพิ่นบ่ทันได้ยุบร้าน ที่ไปสามเดือนพี่ก็มีงานทำสามเดือนคือเก่าแต่ว่ากฎหมายเขาบ่ให้เพราะว่าหยังติต้องเราต้องทำงานดำถ้าเราไปจั่งซั้นทำงานนั้นมืด เพราะว่าพี่นี่เอาทะเบียนบ้านออกจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วไปบ่ได้ไปไปทำงานบ่ได้คือไปเที่ยวได้ซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่เอาทะเบียนออกเบิดแล้วย้ายสำมะโนครัวมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เลยทำงานบ่ได้แค่ไปเที่ยวไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าไปเที่ยวสวิตนั่นได้ แต่ว่าสิไปจ็อบงานบ่ได้ค่ะถูกถูกกันถูกจับแล้วเธอก็สิแบล็คลิสต์บ่ให้เข้าประเทศเขาพู้นเด้ พี่นี่พี่นี่ว่า วันนี้เจ้าของร้านเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ตอนเพิ่นหาคนงานบ่ได้ตอนพี่นี่อยู่เมืองไทยเพิ่นเพิ่นบอกพี่นี่กลับไปทำงานเนาะค่ะเนาะสองสามเทื่อ บัดนี้พี่พี่นี่ก็เลยบอกว่า เอ้าทำไมไม่หาคนไทยแถวนั้นล่ะ พี่นี่ว่าจั่งซี้บอกเจ้าของร้านไทยเนาะค่ะเนาะพี่กลับไปไม่ได้ พี่ดูต้องดูแลสวนพี่ ว่าซั่นพี่ว่าเนาะบัดเจ้าของร้านพี่พี่นี้เลยบอกเขาไว้ว่าให้ไปหาคนไทยแถวนั้นล่ะบ่อึดบ่อยากคนไทยพี่นี่ว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นบัดทีนี้เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่จ๊ะเพิ่นว่า อ่า หาหาได้แต่มันมันทำไม่เหมือนพี่มัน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 ทำแบบ มันเพิ่นเฮ็ดบ่เร็วแหมค่ะ พี่นี่เอาอยู่น่ะหกสิบคนหกสิบคนนั่นคนมากินชั่วโมงเดียวพี่นี่เอาอยู่ ร้านอาหารไทย มันแม่นคนเดียวหรอกค่ะไม่คนต้องต้องมีคนเสิร์ฟ พี่ออเดอร์ พี่เป็นคนรับออเดอร์ เป็นคนผัดพร้อม ผู้หนึ่งเป็นคนเสิร์ฟผู้หนึ่งเป็นผู้ตักกันแม่จ้ะอืมสามคนสองคน อยู่ คนเขาร้านนี่ปานว่า ต่อก้นกันจ้ะพี่น้องคะร้านไทยร้านนี้ พี่นี่เข้างานนี่ เข้างานก่อนเวลาเป็นชั่วโมงพู้นเดะจ้ะ พี่นี่มากันมักมักแบบเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนนะ เป็นคนจริงจังปัดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็เลยบ่อึดงานทำแต่ว่าผู้อื่นนี่อึด งานอยู่สวิตเซอร์แลนด์มีหยังแหน่ว่าติสำหรับคนต่างชาติพี่น้องค่ะ คนต่างชาติไปนี่ได้ทำงานดีที่สุดก็คือดูแลคนแก่ ที่เงินเดือนดีเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ แต่ว่าก็เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะเมื่อย แล้วก็รองลงมาก็คืออั่น งานแบบงานบริการคืองานแบบเสิร์ฟ ในร้านกาแฟในร้านอาหาร แล้วก็อั่นเป็นกรรมกร เป็นทำความสะอาด อ่า เป็นกุ๊กอิหยังประมาณซี้จ้ะ บ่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 มากมายไปกว่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ มันเจ้าสิจบสูงมาปานใดก็ช่าง ไปอยู่เมืองนอก เจ้าก็ต้อง เจ้าก็ต้องไปเรียนเพิ่มคือเก่า ไปเรียนเพิ่มให้ได้งานทำดีๆ คลิปละคำอืมร้านขนมปังเขาว่า boulangerie boulangerie นะคะ ร้านขนมปังค่ะ Pâtisserie ก็ได้ ถ้าเป็นร้านอ่าของหวาน พวกเค้กพวกอะไร จ้ะพี่น้องคะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย